สนุกกันใหญ่เลยนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้อง ขอน้ำ ขอน้ำเว้ย ขอน้ำ สนุกไหม เออ ดูหน้าแต่ละคนดิ ขอนข้าว พาน้องเล่นอะไรวันนี้
หนูได้หอเด่น
เออ ไหนน้ำเล่นอะไร ให้แม่ดูดิ ไหน มันคืออะไรนั่นน่ะ คืออะไร อ้าวล้ม
ให้หนูทำกับข้าว
ทำกับข้าว
นี่ทำกับข้าว
อ๋อ นี่กับข้าว
นี่หัวใจนะ
เอาขอน้ำไม่นั่งเล่นเหรอ ขอน้ำนั่งยัง
แม่ไม่ดูอะไรแม่ดูอะไร